สวัสดีครับนะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม โอฟอร์ดนะครับในช่องทาง YouTube โอฟอร์ดปทุมนะครับวันนี้ก็พาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ในรุ่น 4 ประตูนะครับวันนี้นะฮะแต่ก่อนที่จะพาไปชมนะครับฝากกดติดตามนะกดไลค์ในช่องทาง YouTube ของผมด้วยนะครับนะโอฟอร์ดปทุมนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็ มาดูกันด้านหน้านะครับนะต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้นะครับเป็นรถกระบะ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับในรุ่น XLT นะครับเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคันนี้เตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับก็เลยมารีวิวนะครับ ให้ได้รับชมกันก่อนนะครับนะ รุ่นนี้ราคาเกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาจะอยู่ที่ 902,000 บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าถึง 160 แรงม้านะครับแล้วก็ส่วนเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเกียร์ออโต้ก็ 6 สปีดเช่นเดียวกันนะครับนะก็ นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็มีการแปลงโฉมนะครับนะฮะเป็น ชุดหน้า F-150 Spider นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็สำหรับชุด F-150 Spider นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของ1ส่วนนะฮะคือเป็นตัวกระจังหน้านะครับที่มีขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็พร้อมกับตัวอักษร Ford นะครับนะฮะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวไฟ LED ทั้งหมด3จุดนี้นะครับ ในไฟตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็น สีขาวนะฮะหรือว่าจะเป็นสีส้มนะครับนะฮะ พร้อมกับตัวไฟนะครับที่เป็น LED ตัว C ตัวนี้นะครับนะฮะ ในชุด F-150 Spider ตัวนี้นะครับนะฮะก็ยังมีช่องเว้าสำหรับที่จะติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มนะฮะสำหรับรถรุ่นที่ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาแล้วจากโรงงานนะครับหรือแม้กระทั่งไม่มีนะครับเราก็สามารถที่จะ ติดตั้งเพิ่มได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัว คิ้วล้อนะครับแบบไม่มีหมุดนะครับขนาด6นิ้วนะครับ อันนี้คือมาทั้งชุดนะพร้อมกับตัวหน้า F Spider นะครับ ส่วนบนฝากระโปรงนะครับ เป็นฝากระโปรง ทรงฟิชนะครับนะฮะก็จะเป็นรูปแรดนะครับนะ ตัวรูปนะฮะลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับว่าจะเป็นรูปม้าหรือว่ารูปแรดนะครับ ทรงฟิชนะฝากระโปรง คือพื้นที่ของการติดสกู๊ปทรงฟิชนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเต็มฝากระโปรง ด้านหน้าเลยทีเดียวนะครับนะฮะทำให้ดูมีมิติ ที่ดู ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคฮะมาดูอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นตัว ไฟหน้านะครับตัวไฟหน้านะครับอันนี้เรามีการอัปเกรดนะครับนะฮะเป็นไฟหน้ามัสแตงนะครับก็คือตัวนี้เราใช้โคมเดิมนะครับแล้วก็เอา มาทำการใส่ครีบนะครับ คีบ3คีบนี้นะครับนะฮะ แล้วก็ตัววงแหวนนะครับแล้วก็ตัวไฟที่เป็นไข่ปลาตัวนี้นะครับเป็น LED นะครับนะฮะ แล้วก็ตัวเลนส์โปรเจคเตอร์ด้านในอันนี้คือเป็น สเปคของรุ่น XLT อยู่แล้วนะครับแต่เราก็ทำการใส่สีเข้าไปนะให้เป็นสีออก น้ำเงินเข้มนะครับนะฮะ ทีนี้มาดูภาพยาวๆนะครับว่าด้านซ้ายนี่คือเป็นตำแหน่งของตัวไฟหรี่นะครับ ที่เป็นสีขาวนะฮะ LED ล้วนเลยนะครับส่วนด้านขวานะครับอันนี้ก็จะบ่งบอกถึงในเรื่องของ ขณะที่เราใช้ไฟเลี้ยวนะฮะหรือว่าไฟฉุกเฉินนะครับมันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ การทำงานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นะฮะ โอเคนะ อย่างที่บอกนะครับด้านข้างนะฮะคิ้วล้อขนาด6นิ้วนะครับแบบไม่มีหมุดนะครับนะฮะ ส่วนล้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ16นิ้วนะฮะยางที่ให้คือ265 70ขอบ16นะครับนะฮะก็อันนี้คือเราใส่ยาง70นะครับนะฮะเราก็สามารถจะเพิ่มสเปคได้นะครับเป็นยาง75ก็ได้นะฮะก็อาจจะต้อง มีการ คุยนะเงื่อนไขอีกทีนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตัว70นี้ก็ เพียงพอแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นตัว75มันก็จะทำให้หน้ายางเราหนานะแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับนะฮะพร้อมกับตัวครอบนะฮะ เป็นสีดำด้านซึ่งปกติแล้วตัวกระจกมองข้างของตัวรุ่น XLT นี้จะเป็นสีดำเงานะครับเราก็ทำการครอบนะ ให้ดู แมทกันนะครับในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับ มารวมถึงตัวครอบนะฮะบอกตำแหน่งเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรเดิมมันเป็นสี โครเมียมนะครับอันนี้ก็เราก็ทำการครอบให้เป็นดำด้านให้เหมือนกันนะฮะ เหมือนกันนะครับเบ้ารองมือเปิดนะฮะรวมถึงตัว ที่เปิดประตูตัวนี้ด้วยนะครับจริงแล้วมันจะเป็นสีดำเงา ไม่รู้ลูกค้ามองเห็นหรือเปล่านะฮะ เนี่ยฮะตัวนี้ฮะ เราครอบให้เป็นให้เหมือนกันนะครับนะฮะ คิ้วกันสาดนะครับนะฮะติดตั้งนะครับเพื่อประโยชน์ในเรื่องของช่วยระบบการระบายความร้อนนะฮะในห้องโดยสารนะครับให้ไม่มีการนะฮะอบนะฮะความร้อนอยู่ในห้องโดยสารก็จะช่วยในเรื่องของ ระบบคอนโซลนะฮะวัสดุที่อยู่ในห้องโดยสารนะฮะจะไม่มีการอายุการใช้งานที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ราวหลังคานะครับอันนี้เป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าราวหลังคาเนี่ยคือเราติดตั้งเพื่อความสวยงามและความดุดันนะครับไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับนะฮะ ข้อฝาถังน้ำมันนะฮะนะครับแบบแล้วก็ตัวซุ้มล้อแบบเว้านะครับฝาถังน้ำมัน สติ๊กเกอร์นะฮะลายโคลนสาดนะครับอันนี้เช่นเดียวกันครับลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกลายได้ด้วยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับนะฮะ ชุดครอบไฟท้ายนะครับเบ้า ฝากระบะท้ายนะครับแบบมีดาบปลายดาบนะครับตัวนี้ พร้อมกับตัว กันชนหลังนะครับเป็นของ Outlander นะครับนะฮะอันนี้คือเป็นกันชนหลังนะครับที่เป็นตัวท็อปของเขานะครับเพราะจะมาพร้อมกับตัวลูกแก้วตัวนี้นะครับพร้อมที่จะ ลากจูงนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ็ตสกีนะครับหรือว่าจะลากมอเตอร์ไซค์นะฮะได้หมดเลยนะครับพร้อมหูลากจูงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ ก็ยังมีเซ็นเซอร์นะครับด้านหลัง2จุดนะครับ4จุดนะครับฝั่งละ2จุดนะครับ เข้ามาด้วย นะฮะ แล้วก็ไฟถอยนะครับแบบ LED ทั้งหมดฝั่งละ6ดวงนะครับตัวนี้ นะครับ ก็เพิ่มแสงสว่างขณะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับนะฮะ โอเคแล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะครับเนี่ย ก้มลงต่ำอีกนิดนึงนะครับอันนี้เรามีกล้อง นะฮะเรามีกล้องติดตั้งเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าไอ้กล้องตัวนี้มาจากไหนนะครับสติกเกอร์ด้านหลังนะครับคำว่า Ranger นะเป็นฟอนต์เดียวกับ Raptor นะครับตัวนี้ roll bar หลังแบบแขนยาวนะครับ Outlander นะครับพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่3นะครับ ไฟเบรกดวงที่3พร้อมกับตัว roll bar เลยทีเดียวนะฮะ โอเคมาดูด้านในครับห้องโดยสาร ในรุ่น XLT นะครับตัวนี้จะเป็น เบาะหนังนะครับมาแล้วจากโรงงานนะครับนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือรถ XLT รุ่นนี้นะครับเป็นปีผลิต 2021 นะครับมันจะมาพร้อมกับระบบฟังก์ชันเพิ่มนะครับก็คือระบบ VSC นะครับ เป็นระบบควบคุมการทรงตัวรถนะฮะนะครับแล้วก็ระบบลมนะครับ ก็คือเป็นระบบเกี่ยวกับช่วยในเรื่องของการป้องกันรถพลิกคว่ำนะครับนะฮะ อันนี้ก็คือใส่เข้ามาในตัว กระบะ Ford Ranger ในราคารถที่แบบว่าไม่ถึงล้านนะครับนะฮะ พร้อมกับระบบสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ Cruise Control นะครับตัวนี้นะฮะพร้อมกับกุญแจรีโมท นะครับทั้ง2ดอกเลยนะครับนะฮะ ส่วนฟังก์ชันนะฮะระบบการเปิดไฟก็จะมีไฟ ออโต้ให้นะครับสำหรับรถรุ่น XLT นะครับแม่ลูกค้าเพียงแค่เปิดหมุนไปที่ออโต้นะครับ นะ เท่านั้นเองนะครับก็เวลา มืดนะเข้า